มาเบียด
เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยขับท่าอะไรวะเมื่อกี้
เฮ้ยถ่ายรูปปะถ่ายรูปปะถ่ายรูป
เออถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปจอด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 
ได้ทำไม
ไม่รู้
ไม่รู้
หันมาหันมาเร็ว
ตอนหย่อน
3 2 1
อือหือ โคตรชัดอ่ะนะ
โอ้โหไปไหนกัน โหถ้าไปขนาดนี้ ขอเรียกรถมอไซค์ก่อนครับ เพื่อให้ตามเขาทัน ไหนมอไซค์เราอยู่ไหน ฮัลโหลโอ้ย
มาอย่างเร็วเฮ้ย
ห่วย
อย่าบอกนะว่า
มัวทำอะไรเนี่ย
ไม่คือเมื่อกี้ <laughs> นึกว่าจะตามไม่ทันก็เลย เรียกรถมอไซค์
เอาไว้อ่ะ
เอาเปล่าก็แค
จักรยาน่
จะขับไปให้เซอร์ไพรส์ไงอยู่ดีอ๋อแซงไปอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเหมือนแบบว่า
ก็ไปด้วยกันเร็วมุดดิน
ข้างบนไม่ใช่หรอได้เสียงอยู่ข้างบน
ไม่ใช่อันนั้นของคนอื่น
อ๋อเหรอ
ไป
ตังก็ยังไม่เสีย
คนอื่น ไม่เสียก็แปลว่ามันบั๊กมันน่าจะลงดินไปแล้ว
เอารถ มอยานนี่แหละ
ไปมอไซค์
เอาโมยาน
เฮ้ยจักรยาน
หัวยาน
ไซค์ อ้าว เห็นมอไซค์แถวนี้ไหมครับ
ครับ
เห็นมอไซค์แถวนี้ไหมครับ
อ๋อผมเห็นอยู่ข้างบนผมเกือบชนเมื่อกี้
อ๋อตรงข้างบนไหนครับ
เนี่ยบนสะพานนี่เลย
อ๋อขอบคุณครับ เราเจอรถมอไซค์เราแล้วครับ เร็วเร็วเร็วรีบรีบขับตามเข้าไป เฮ้ยเฮ้ย ไป โอ้
ดูดิ
ขับอย่าง
ฮัลโหลเป็นไงบ้าง
เซอร์ไพรส์จริงอะเนี่ย
นิ่ง
<laughs> อยู่ไหน
คือเมื่อกี้ขับจนผมตายอ่ะ
อ๋อ
โคตรแย่เลย
ตั้งใจตั้งใจ
เซอร์ไพรส์หล่อเมื่อกี้
แบบแว่นมาเลย
คือแบบ ไม่ได้มองเลยนะเมื่อกี้
ไป
สาธุขอให้น้ำมันหมด
โอ้ยสาธุน้ำมันหมดน้ำมันไม่หมดหรอครับ คุณโซ่จักรยานจะหมดกันหรือเปล่า
ฮะ
มันมีหมดด้วยเหรอ
ไม่เป็นไรผมเติมโซ่เรื่อยๆ
โซ่ แบบโซ่หลุดโซ่ขาดแล้วก็ต่อไปเรื่อยๆ
คุณไม่รักโลกอ่ะคุณไม่รักโลกอ่ะคุณไม่
มีหมดด้วยเหรอ
อะไรอ่ะรักโลกที่ไหน
เออว่าคุณไม่รักโลกนะเนี่ย
รถผมไม่ใช่น้ำมันครับ
เราใช้อะไรใช้โซ่
ใช่
รถผมไม่ได้ใช้โซ่นะ
แล้วใช้อะไรอ่ะ
อะไรครับ
อะไรอ่ะ
ใช้มังคุด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ใช่โซ่แต่ใช้แส้บอก
เฮ้ยผม
รถนายไม่ใช้น้ำมันแต่ใช้อะไรอ่ะ
ใช้แส้เอ้ยไม่ใช่หมายถึงจักรยานอ่ะเอาใหม่
อ่ะโอ้ยจักรยานผมไม่ได้ใช้โซ่นะ
เฮ้ยไม่ใช่โซ่แล้วใช้อะไรครับ
ไอ้แซ่ครับเฮ้ย
เฮ้ยภาพ
เฮ้ยจักรยาน
รถผมไม่ได้ใช้น้ำมันนะครับ
ใช้อะไรอ่ะ
ใช้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ใช้น้ำเรา
เฮ้ยจะพอจะ
เฮ้ยเจ้า
มันตลกเหรอวะ
มันดูแปลกๆวะเนี่ย
เฮ้ยจักรยานผมไม่ได้ใช้น้ำเหล่านะ
ใช่อะไรครับ
เฮ้ยเจ้าจะ
เฮ้ยยัง
ยัง ตลกคาเฟ่
ช่างซ่อมรถหน่อย มันหนทางอีกยาวไกล คือแล้วรถคนสมัยก่อนนี้มันดังยังไง
ดังอู้กะกาอู้กะกา
โอ้ยอู้กะพังเลยอู้กะกา ซ่อมให้หน่อย ขอบคุณครับฟรีนะ
อาจจะเล่นได้
นี่เขาเรียกว่าเนรคุณสอง เนรคุณสองด้วย
อุ้ยนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแก๊งจักรยาน
เดี๋ยวเขาเอา เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า ไปไหนแล้ว อ้าว <laughs> ไม่ถอไปต่อเอ้ารถไอ้ดีม1,000เอาตังมาเอาตังมา
อ๋อ ไม่มีตังค์มีแต่ตังค์แดง
โอ้แล้วไปโอ้
กะบอกว่ามองไม่เห็นอ่ะโอ้ยเกิน
มาพาวรถคนอื่นไม่เป็นไรแต่เอาแหละเอาแล้วไม่คืนแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอเรียกใหม่ก่อน
สมมติลองถามเขาดีเขาใช้น้ำมันอะไร
ได้ เฮ้ยคุณใช้น้ำมันอะไรครับ
ต้องคิดมาแล้วเมื่อกี้ น้ำมันมะกอกเฮ้
น้ำมันพืชน้ำมันพืช
อ่า
รถคุณใช้น้ำมันอะไรครับ
น้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชครับ
เฮ้ยจะโอ้ยจุก
โอ้ย
เฮ้ยอย่ามาอย่ามา
ฮาจริงๆเลย
ยันสว่างยังค่ำๆไปก่อน
ไปโรงพยาบาล
เฮ้ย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 ใครมาใครมา
เฮ้ย
หุ้ยอะไรอ่ะหุ้ยผีผี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ผี
เฮ้ย
ผี
เฮ้ย
ผีมือเฮ้ย
เดี๋ยวทำไม
เฮ้ยเอาหมวย
ซุปเปอร์ผี
รถไม่ไปโอ้โอ้โอ้
เอาหมวยเอาหมวย
โอ้
โอ้หนีหนีไปเลยไปเลยผีผีหนีหนี
เอาหมวยลืม
โอ้โอ้โอ้ผี
เราอาจจะโดนล่าก็ได้
ผีผีตามเราไม่ได้หรอก
โอ้มีปืนด้วย
ล่า
โอ้โอ้โอ้
มีปืน
โอ้ผีมาผีมาเร็วหนีคุณ โอ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย ไป ไป
ติดติดช่วยด้วยช่วยด้วยติดติด
ติด กดชิปอยู่หรือเปล่าเอ้ยกด
ไม่ยังแบนยังแบนยังแบน
เทียบแล้ว ไปเร็วเร็วอุ้ยอุ้ยอุ้ยผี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 หนีเร็วหนีโอ้โหโอ้ หยุดนะครับคุณผี โอ้ย โอ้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  โอ้บราบราบรา บราบรา
ยังเห็นนะไม่เห็นนะมุมกล้องไม่เห็น
หยิงนะหยิงอะไรนักหนา
ไม่เห็นนะ ยังไงเนี่ย
ขำยังมาขำอีก ยังมาขำอีก
ไม่เห็นน่ะ
เสียงเสือยังหา
เหตุการณ์สุ่มเหตุการณ์สุ่ม
อยู่ก็มา
เสียงเสือยังหา
ขำอะไรกันเนี่ย
เสียงเสือ
มันฮาตรงไหน
จู่วิ่งมาแล้วคำรามเฉยเลย
คำรามดิโลเพ เอ้าขำอีก
หมอครับลงหน่อยครับ
หยุด
หมอครับลงเลยครับ ขอบคุณมากครับหมอเจอกันครับ
ผมครับผมครับ
ไปด้วยผมไปด้วย
ไอ้หมอแจ้งแบ็คลิสต์นะเนี่ย
โอ้
นี่อ๋อ
โอ้ นี่ไงหมอแจ้งแบ็คลิสต์กระเด็นเลย
เอาหมอมาทำไมเสียเที่ยวนะเนี่ย
นายก นายก ยิมพาวทิ้ง
นี่คือการเรียกรถใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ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  เอา เอา
คนสุดท้ายจะเป็นใครคนสุดท้ายจะเป็นใคร
โอ้ยกระโดดไม่ทัน
คนสุดท้ายคนสุดท้ายขอ
ไป เอา
อุ้ย
เอาคนสุดท้าย
เฮ้ยเย้
เอ้ย
เอ้ยไปแล้วที่เหลือเดินกลับ
ใครขี่ฮอมาวะเนี่ย
เฮ้ยเขามารับเรา
เฮ้ย เฮ้ยเขามาหลับแน่นอน
รับหน่อยครับรับหน่อยครับมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
มาหลับนะครับ
มาช่วยเอ้ย
ช่วยนะครับ
<laughs> มาช่วยหน่อย หมอช่วยด้วยอุ้ยหมอ
โอเค
โอ้ย เฮ้ยตาฝาดไม่ได้ชน
แล้วมันก็จะว่างที่หนึ่ง
เอ้า
โอเค
เอา ลง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้า
เอ้า
ไปเลย
นี่ไง
โอ้ย
อะไรเนี่ย
10% 10%ไม่นับ
เครื่องบินมาอยู่ในนี้ได้ไง เดี๋ยว
อุ้ย อุ้ยตู้ปลา
อ้าว อยู่ไหนเนี่ย โทษทีนะครับโรงพยาบาลวุ่นวายหน่อยนะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
<laughs> คนไข้ถึงกับลุกจากเตียงอ่ะ เห็นไหมเนี่ย
ผมใช่สงสัย
เนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
ไป
ใครขับเป็นบ้าง
ไปเร็วเร็วเร็ว
ไม่มี
กด W กด W เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูตึกตัดผม
ตึกตัดผมตึกตัดผม
อันต้องช้าๆขึ้น
มาเดี๋ยวผมลองขับบ้างสิ
ข้างล่างเลยหรือเปล่า
พอบัน ไป สมอน
เดี๋
ตัดเคราตัดเครา
ยว ใช่โกนหน่อยมันยาว
โกนเคราให้สะพาน
โกน ไปข้างหน้ายังไงวะเนี่ย
สวยสวย
ยินดีที่ได้รู้จักกับทุกคนครับลาก่อน
ยังหรอกนี่ไง
เฮ้ยเดี๋ยว
เป็น
ไป
ว่า
ไงล่ะ
รับเขาหน่อยไหมไปรับเขาหน่อยให้เขาตายไปพร้อมๆกัน
ไป
เดี๋ยว
ลงยังไงอ่ะ
มันมีคนวาร์ปมา
กด S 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 เฮ้ยเฮ้ยขึ้นขึ้นขึ้นมา
เฮ้ยเอาว่ะเขาพยายามจัด
เฮ้ยไปรับเขาไปรับเขาไปรับเขา
รับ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 
เฮ้ยไหน
นู่น
ภารกิจช่วยคนตกจากที่ไหนไม่รู้
เอา
ช่วยยังไง
นู่นไปรับข้างหน้าข้างหน้าไปข้างหน้าจะถอยทำไมเนี่ย
ไม่ขับไปเป็น
กดน้ำแพดกดน้ำแพด
อ๋อกดน้ำแพดอ๋อ
เลขตัวเลขตัวเลข
ตัวเลขตัวเลข
ไม่บอก
ลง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 
กด S กด S ลงกด S ลง เฮ้ยแซวแซวแซว
อุ้ยสะพานลงสะพานโอ้ยจะมาโชว์
เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่า เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ยไม่เป็นไรเลยอ่ะ
ไม่เหลือดิ
โอ้ยไม่เป็นไรเลย เฮ้ยขึ้นไปนั่งพักข้างบน ให้มันได้ใช้งาน
โอ้ยขึ้นลำบากจัง รู้สึกว่า
รู้สึก รู้ถึกรู้ถึก รู้ถุมรู้ถุม
พี่
รู้ถึกจริงใจที่
ตลอด 1 เดือนที่แบบคุยหรือรู้จักกันมาซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นความรู้สึกที่ ชอบหรือว่าหลงกันแน่ทำไม เขาคุยกับคนนู้นคนนี้ได้แต่กลับไม่คุยกับเราถ้าให้บอกว่านี่คือการที่ คนสองคนคบกันอยู่อะแต่คนที่เขาคบด้วยอะไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่างเงี้ยมันเรียกว่า คนที่กำลังคบกันอยู่จริงหรือเปล่า
พี่อ้อยคิดว่าไงครับ
คิดว่า
หนู
ไม่พี่อ้อยเสื้อม่วงครับ
ก็ความรักนะครับ ไม่กล้าเล่นต่อแล้ว
ดูเขา
เฮ้ยถือปืน
ถืออะไรเขาถือ
พี่อ้อยคิดว่าต้องถามพี่ชอน
คือส่วนตัวของพี่ชอตนี่นะคะ คือพี่ชอตขอไม่ออกความเห็นค่ะ
งั้นเรานะคะก็ขอเชิญแขกรับเชิญเลยนะคะ
ซึมประสอย
หอมนุ่มซึมสีขยี้หัวนะคะ
เอาละครับวันนี้นะครับ
ฮัลโหลครับ นี่ทำเสียงแบบนี้ได้ไหมครับ โอ้โห โอ้โห
โอ้
โอ้โหหายใจอยู่เหรอครับ
ถ้ายกมือขึ้นสูงแสดงว่าต้องทำเสียงสูง
ครับ
เอามือลงทำเสียงต่ำนะ
ได้ครับ
เริ่ม
อยากกินก๋วยเตี๋ยวตู อยากกิน
เฮ้ย ลง
ยัง
สลับกัน
ยัง
เอาใหม่ไหม私は私は私はโอ้ย
โอ้ยอยาก
ต่อยผิดคน
มาเราขอมา
มา
เหมือนจะไปดู
ฮะ
ยัง
โคตรสูง
เนี่ยดูเขาทำหลายอาชีพดูชุดเขามีทั้งว่ายน้ำอะไรมีน่าจะหลายอาชีพสามารถลองพูดให้หมดหน่อย
ผมว่าคุณน่าจะทำอาชีพแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกกำลังทำมาแล้วสปาปลูกผักดำนาดูดีที่ไอลิลี่ที่กอล์ฟเรื่องสาวๆชอบไปดูงี้ดูละครในเวทีดูนะเนอดูสาวทำรู้เดี๋ยวลิ้นพันหยุดก่อนเบรกก่อนนะลูกเบรกก่อนเอาใหม่เมื่อกี้มันเร็วไป
เขากุ้มเลย
แต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกปะการังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดีซีออนไลน์เรลี่ตีกอล์ฟล่องเรือสอนสาวช้อปปิ้งดูงี้ดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทำขนมจัดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูไกลกรรมชมเมืองเก่าเข้าสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนตลกก็ร้องเพลง
ไหนไหนหอมลืมลองสิ
เขาทำอาชีพปูปามดูทาลังดู เช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เป็นไก่งามเป็นคนแล้วสุดท้ายตลอดชีวิตคือเช้าค่ำไม่รู้จะทำยังไงอยากมีเธออยู่เป็นไก่งามเป็นคนแล้วสุดท้ายตลอดชีวิตไม่คิดจะห้ามไม่คิดจะห้ามกันเลยที่ไงครับ เช้าค่ำจะห้ามก็ดี
เอาตัวผิดคน
อีกแล้วนี่มันเป็นแม่เหล็กหรือวะเนี่ย
อยากมี
พอแล้ว หน้าตาเรานี่เหมือนคนเกาหลีนะเนี่ย
เออ
พูดเกาหลีได้ปะเนี่ย
ติดยา
ได้
ลองหน่อยพี่ชาย
อบป่ะ
อากาศร้อน
อบอ้าว
อบ
อบอบ
ไก่
อบฝาก
ปอกปอก
กุ้ง
อบวุ้นเส้นนี่
เฮ้ยเจ้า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 
อย่างฮาบอก ภาษาญี่ปุ่นนี่เราได้ไหม
ได้
เราไม่ได้อะขอโทษ
มันมีมุกหนึ่งที่แบบทำให้ทุกคนแบบขำแน่นอน
มุกอะไรอ่ะ
ว่ามา
เฮ้ย
ยัง
นี่ไง
เดี๋ยวยัง
เฮ้ย
ตั้งใจฟังนะตั้งใจฟังนะทุกคน
อ่ะ
โอเคครับโอเคครับ
กระเรื่อง
ก็เหลือหมอ
ผิดโอ้ผิดคน
ก็เหลือหมอ